สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆ วันนี้นำเสนอเมนู ซี่โครงหมู ตุ๋นมะระ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำ ซี่โครงหมู ตุ๋นมะระ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ซี่โครงหมู มะระ เห็ดหอมสด อบเชย โป้วกั๊ก ฮวยซัว เก๋ากี้ กระเทียม รากผักชี สามเกลอ น้ำมันหอย เกลือ ผงปรุงรส ซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ แล้วก็เอาน้ำใส่หม้อนะครับ ตั้งเตา ทีนี้เมื่อ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ ผมก็จะใส่เกลือนะครับ แล้วก็ตามด้วย กระดูกหมูนะครับ แล้วก็ปล่อย ต้มกระดูกหมูไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราตั้ง ต้มหมูมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดฝาดู ถ้าเห็นมีฟองเราก็จะช้อนเอาฟองออกนะครับ ฟองพวกฟองเลือดจาก กระดูกหมูนะครับ แล้วก็ปล่อยตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ ไฟกลางๆนะครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆ ใช้เวลานิดนึง ปิดฝาไว้เลยนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึงนะครับ นี่เมื่อเราตุ๋นซี่โครงมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดฝา แล้วต่อไปก็จะปรุงรสกันเลยนะครับ ต่อไปก็ใส่ผงปรุงรสนะครับ ตามด้วยสามเกลอนะครับ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วดำหวานนะครับ ต่อไปนะครับก็นำ รากผักชี กระเทียม อบเชย โป๊ยกั๊ก แล้วก็ ฮวยซุนนะครับใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วย เห็ดหอมสดนะครับใส่ลงไปเลย ส่วนเก๋ากี้นะครับเราไว้ใส่ที่หลังนะครับ เสร็จแล้วก็ คนส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน เดี๋ยวเราก็จะปล่อยตุ๋น ไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจะนำ มะระลงไปใส่นะครับ ติดตามกันดูต่อนะครับ เดี๋ยวขอปิดฝาตุ๋นไว้อีกสักระยะหนึ่งก่อน เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีครับ เมื่อเราตุ๋นมาได้ สักระยะหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราต่อไป เราก็จะนำมะระนะครับใส่ลงไป แล้วก็ คนนะครับให้ทั้งหมดเข้ากันนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะปิดฝานะครับแล้วก็ปล่อยตุ๋นไปอีก ปล่อยตุ๋นไปอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราตุ๋นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดฝาดู เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่ เม็ดเก๋ากี้นะครับใส่ลงไปเลย แล้วก็คนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตุ๋น มะระเราไปอีกนะครับใช้ไฟอ่อนเลยนะครับปล่อยตุ๋นไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีหนึ่ง เมื่อเราตุ๋นเสร็จได้เวลานะครับ ว่าหน้าตาจะน่ารับประทานขนาดไหน ติดตามกันต่อนะครับขอตุ๋นต่ออีกนิดนึง นี่เมื่อเราตุ๋นมาได้ ครบเวลาแล้วนะครับได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดฝาดู ซี่โครงตุ๋นมะระของเราก็ได้ที่นะครับได้เวลาแล้ว สีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก เดี๋ยวต่อไปผมก็จะปิดไฟนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนตักเสิร์ฟ ใส่ชามนะครับ ว่าจะน่ารับประทานขนาดไหน สำหรับเมนูนี้ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู ตอนตักเสิร์ฟใส่ชามกันนะครับ นี่ก็คือมะระตุ๋นซี่โครงเมื่อเราตักเสิร์ฟใส่ชามเสร็จแล้วนะครับพร้อมเสิร์ฟ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ